เดี๋ยวต่อกันสักหน่อยกับเพลง
ลูกทุ่งสามชาติกันหน่อย
หนุ่มนารอนาง
อ่าฮะ ไรอัลกาจบัณฑิตครับ
เมื่อถึงเดือนเมษา หนุ่มบ้านนานั่งฝัน คอยคนรักคอยคนรักจากกัน สิ้นสงกรานต์น้องก็พลันลืมพี่เธอที่หน้าที่ก็ไรจดหมายไม่มี ยายน้องมาลืมพี่ที่ท้องทุ่งนา เฝ้าหลงคอยแต่สาวที่หนาวใจหนักหนา อย่ามาปนอย่ามาปนหล่นมา หนุ่มบ้านนาหนาวราไม่สิ้น จนฝนลงเดือนหกหัวนกโบกบิน ใจน้องลืมไปสิ้นถิ่นฐานบ้านเรา เดือนเจ็ด เจ้าไม่มา จะเข้าพรรษายิ่งพาใจเศร้า สาริการ้องควรมาเบาเบา สาริการ้องควรมาเบาเบา ที่ต้นสะเดาที่เฝ้ายืนมอง ผ่านพ้นเลยพรรษา หนุ่มบ้านนายิ่งมอง มองดูน้ำมองดูน้ำเอ่อคลองเมื่อเลี้ยวมองน้ำในคลองไหลเชี่ยวลมพัดมาใจสั่นที่ฟ้านอยู่เดียวมองเห็นตาคนเดียวเดียวหาแต่นา เดือนเจ็ด เจ้าไม่มาจะเข้าพรรษายิ่งพาใจเศร้า สาริการ้องครวญมาเบาเบา สาริการ้องครวญมาเบาเบาที่ต้นสะเดา ที่เฝ้ายืนมอง ผ่านพ้นเลยพรรษา หนุ่มบ้านนายิ่งมอง มองดูน้ำมองดูน้ำเอ่อคลองเมื่อเลี้ยวมองน้ำในคลองไหลเชี่ยวลมพัดมาใจสั่นละพี่ฟ้านอยู่เดียวมองเห็นตาคนเดียวเลี้ยวหา แต่นา โอ้นี่เพิ่งร้องครั้งแรก ลูกสาว ลูกชายลูกชาย ลูกสาว เป็นลูกสาววันนี้ สวยด้วยอลิซาเบธ เขางงกันหมดแล้วอลิซาเบธคือใคร
งงแล้วสิ
ไม่ใช่วันนี้ถ่าย YouTube แล้วแต่งชุดอลิซาเบธ
อ๋อ
แต่งชุดกระโปรงยาวแต่นั่งท่านี้
โอ้ ดูสิหวยอลิซาเบธออกหมดเลย
นะ ขายไม่ออกแล้วแต่งแบบเนี้ย ขอบคุณครับ โอเคครับโอเค ได้เลยเดี๋ยวเก็บให้
ครับผม
ลืมเพลงแม่ยัง
โบล่วงแล้ว
แม่ขอ 5 เพลงโอ้โหเดี๋ยวทำแผ่นมาขายแล้วกันนะครับ5 เพลง ขอบคุณมากครับแม่ จับมือจับมือ มือนิ่มๆเนาะ ขอบคุณครับแม่
โอ้ย นี่อีกนิดเดียวนี่นะ ถ้ามีพระไตรมาด้วยถวายเป็นพระป่าได้เลย
อย่าถึงขั้นนั้นเลย
เหรอ
ขอบคุณครับ
โอ้
ขอบคุณมากครับแม่ อะไรนะ
อ๋อมาทางขวาเลยครับ
มาทางขวาหน่อยครับ
ทางซ้ายก็ยืนรอเหงือกแห้งแล้วครับ
อะไรนะแม่ ไรอ้อยคอยรัก ไรอ้อยคอยรัก ไรอ้อยแห้งขาวร้อนจะไม่อยู่ ที่ทนอดสู้แม่อย่ามาอย่ามาเอื้อมไม่ถึงพอดูจะรุ่ง สวมเพชรวงใหญ่ อยู่ในเมืองกรุงเดินติดหอม ลืมบ้านมุงยา แม่ขอเพลงเลยจ้ะ ตั๊กแตนผูกโบ
ตั๊กแตน
ตั๊กแตนยงโย ผูกโบทัดดอกจำปา ตั๊กแตนยงโย ผูกโบทัดดอกจำปา หนุ่มๆกระชุ่มกระชวยโอ้ยหนุ่มกระชวย
เหมือนโมโหเลย
โมโห มันกระชุ่มกระชวยเกินไป ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นุ่งกระโปรง จ้าจ้ะ
เหมือนตอนนี้เป็นไวรัลแล้วล่ะ
เป็นไวรัลแล้ว ก็เราไปนี่ไงไปจับสลากได้แต่งตัวเป็นอลิซาเบธ
อ๋อ
แล้วต้องไปเก็บผัก
เก็บผักด้วย
แล้วต้องก้มต้องนั่งเก็บผักไง
ใช่เลยไม่รู้ว่า
ว่าใส่กระโปรงแล้วนั่งเก็บผักท่านี้ไง
อ๋อ อ๋ออลิซาเบธให้หวย
ให้หวย ครับ
แล้วเพิ่งโดนกินกันไปด้วย
ได้ครับแม่ อ้อมกอดเขมราชหน่อย
อ้อมกอดเขมราช
เดี๋ยวจัดให้ แป๊บหนึ่งเร็วๆอยากฟังทำไมใจร้อนแล้วถ่ายรูปอยู่เนี่ย เขาถ่ายรูป
รุ่นนี้เขาใจร้อนกันทั้งนั้นแหละ
ใจร้อนสิวัยรุ่น
วัยรุ่นทั้งนั้น รุ่นพ่อรุ่นแม่ทั้งนั้นเลย
อ๋ อคุณแม่คนนี้เขาพนันกับเพื่อนไว้
เขาบอกว่า
ว่าถ้ามาถ่ายรูปกับอะไรเพื่อนจะให้1,000
ฮะจริงเหรอ
ใช่เขาถ่ายรูปไปแล้วเนี่ย ฮะเอาก่อนเขมราช
อ้อมกอดเขมราช
เหมือนใจฮักต้องมนฟ้าดลบันดาลให้ได้มาพบสบตา เอาแม่ร้องสิร้อง จบไปแล้วนะครับกับอ้อมกอดเขมราชครับ
อ่า ครับผมนี่
ขอบคุณครับ
ของแม่ยื่นมานานแล้ว
พอดี ผมฟังมาประมาณนี้แล้วเน็ตผมหมดพอดี
บอกแล้วให้ใช้รายเดือน
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับเอามา